สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าจะพาเพื่อนๆไปชม รั้วกินได้นะคะรั้วกินได้ ต้นลำไยพี่น้อง อันนี้คือรั้วกินได้ เมื่อวานพี่ฟ้าพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาปลามา ว่านกินแกงปลาขอใหญ่พี่น้องแซ่บหลายไปกินปลา เมื่อนี้ก็เลยสิไปกินน้ำพริก วันนี้กินน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องก็ได้ผักจากรั้วนะคะ รั้วกินได้ อันนี้คือผักกระถินบ้านเฮาเอิ้นผักเกษตรเนาะผักกระถิน ผักกระถินเอากินกับน้ำพริกอ่องย่างแซ่บเลยพี่น้อง แล้วก็พร้อมผักชะอมเนาะ ชะอมตะกี้ต้นใหญ่ดู เดี๋ยวนี้มันต้น ตัดมันลงพี่น้อง มันก็เพิ่งจะแตกหน่อเนาะ อันนี้รั้วกินได้นะคะปลอดสารพิษ 100% เลยเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆทาง ฝั่งอเมริกานะคะ เขาบอกเขากินชะอมแช่แข็งนะเพื่อนๆ มีความรู้สึกว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเนาะ เรานี่มีรั้วกินได้นะคะ เก็บไปกินกับน้ำพริกอ่อง พรุ่งนี้ขึ้นจะไปหาปลาอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ ตามติดชีวิตคนหาปลาเนาะ ตอนนี้ยายกำลังเก็บผัก ผักกระถินนะคะกับผักชะอมรั้วกินได้ปลอดสารพิษ 100% นะคะปลอดภัย ไร้กังวลนะเพื่อนๆ ต่อมาเป็นยอดมันสำปะหลังพี่น้อง ยอดมันสำปะหลัง ทางเหนือเพิ่นพากันกินเนาะ เอาไปลวกหรือว่าเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกอ่องหรือกินน้ำพริกทั่วๆไปนะแซ่บๆพี่น้อง วิตามินมีวิตามินสูงมากเลย เอาไปลวกหรือนึ่งก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือรั้วกินได้นะคะซึ่งมีอยู่ในสวนเดียวกันนี่แหละเพื่อนๆ เนาะเก็บไปลวกกิน ผักหวานบ้าน อันนี้ก็คือผักหวานบ้านเนาะพี่น้อง ผักหวานมันมีผักหวานบ้านอีกชนิดหนึ่งเนาะ เอาไปลวกกินได้คือกันเนาะ ผักหวานบ้าน คุณยายกำลังเก็บผักหวานบ้าน อยู่ในรั้วเดียวกันนะเพื่อนๆ เป็นรั้วกินได้เช่นกัน คุณยายได้ผักมันสำปะหลัง กับผักหวานบ้านนะ เอาไปจิ้มน้ำพริกอ่องเพื่อนๆ ไปเลย ไปกินน้ำพริกอ่องกัน
ดอกแค ดอกแค
ถ่ายรูปรั้วกินได้
เออ รั้วกินได้
มะกรูดหน้าขนาดตัวนะ
เออ นี่นะมะกรูด บอกเจ้ามะกรูด มะกรูด
แกงหยัง วันนี้แกงหยัง
เดี๋ยวนี้แม่ก็จะไปลวกดอกแคนี่
ลวกดอกแค
ลวกดอกแค
ไอ้ชูดิ ชูดิ นี่แกงดอกแค ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาแวะชมรั้วกินได้นะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะเพื่อนๆ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ